สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ วันนี้เวลาสองทุ่มเจอกับพี่บุรวียมจินดา สวัสดีครับพี่บุรวีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับ
ประเด็นร้อนในวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอย่าพลาดเลยนะครับ พี่บุรวีบอกว่าวันนี้จะคุยเรื่องคำสั่งลับจับสองพ่อลูกเข้าคุกก่อนยุบสภา อ้าว ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย
<coughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่ และมันมีเหตุการณ์มาประดังกัน อย่างเหตุการณ์วันพรุ่งนี้ ที่แพทยสภานัดไว้ แต่ถ้ามีหมอสักสองสามคนโดน นั่นแหละครับ มันจะเป็นสารตั้งต้นที่ไปสู่คุณทักษิณ นี่คือประเด็นแรก
ว้าว
ประเด็นที่สอง โหมโรงกันเมื่อเย็นเนี่ย เราพูดสองทุ่มนะ ของ
ครับ
วันที่เจ็ด พฤษภาคม แล้วก็โหมโรงกันวันนี้แล้วพรุ่งนี้กกต.ก็จะแถลงเรื่องชะตากรรมของหกสิบสว
อืม
ชะตากรรมของหกสิบสว ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นเรื่องของรัฐพันลึก มันเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง และมันเป็นเรื่องของนิติสงคราม หรือ ตุลาการภิวัตน์ เขาไม่จำเป็นต้องเอารถถังออกมาแล้วครับ เขาเอาทุกฝ่ายที่ทำผิดสวถ้าคุณเข้ามาไม่ถูกต้องผิดก็คุณก็จะเจอ คุณก็ต้องเจอ และสิ่งที่ค้นพบใหม่เนี่ย ถ้าปล่อยให้มีการยุบสภา มันหมายถึงการยึดประเทศเลยนะครับ
น่าสนใจมาก ถ้ายุบสภามันหมายถึงการยึดประเทศ มันเป็นยังไงครับพี่ เล่าเลย เล่าเลย ตื่นเต้น
จำการเลือกตั้งที่เขตแปดนครศรีธรรมราชได้ไหม
จำได้
นั่นแหละคือโมเดลของเขา คือโมเดลของเขาครับ เปลี่ยนกระสุนให้เป็นกระแสไง แล้วเวลานี้ที่เปลี่ยนกระสุนให้เป็นกระแสเนี่ยเขาสำเร็จมาแล้ว เพราะเขามีกระสุนเยอะ จนกระทั่งถึงวันนี้เขาจะเริ่มโมเดลใหม่ก็คือยึดปักใต้ให้ได้ทั้งหมด โดยการส่งสมัครนายกอบตเป็นร้อยตำบลหลายร้อยตำบลทุกตำบลในภาคใต้ นี่ก็คือโมเดลของเขาที่จะใช้กระสุนให้เป็นกระแส เพราะกระสุนเขามีเยอะไง มีเยอะยังไง มันก็ไปเกี่ยวพันกับเรื่องคาสิโนเกี่ยวพันกับเรื่องพระราชบัญญัติเอนเตอร์เทนเมนต์ที่นายกประกาศว่าถ้าเปิดสภาสมัยวิสามัญเมื่อไหร่ ก็จะเอา ไอ้พระราชบัญญัติอันเนี้ย entertainment complex เนี่ยเข้าสภาก่อน ผมตกใจบอกเฮ้ย เรื่องสำคัญคือพระราชบัญญัติงบประมาณนะโว้ย มันไม่เอามันจะเอาเรื่องคาสิโนเรื่องบ่อนเรื่องซ่องเข้าก่อน นี่คือเรื่องรีบด่วนของมัน แล้วมันเกี่ยวพันกับอะไรครับเกี่ยวพันกับการปล่อยข่าวของฝ่ายรัฐบาล ที่บอกว่าได้ไปดีลลับกับมิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์ แล้วเขาบอกว่าเราอาจจะต้องเสียภาษีนำเข้าแค่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือการแหกตาประชาชนทั้งนั้น ถามว่ามันไปดีลลับยังไงดีลลับยังไง ก็โดยใช้ โดยใช้กลุ่มทุนคาสิโนที่ลาสเวกัสที่รู้จักทีมงานของมิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์ จริงหรือไม่จริงไม่รู้ แต่เป็นการปล่อยข่าวจากซีกรัฐบาลเพื่อให้ประชาชน ให้ประชาชนเข้ามาสนับสนุนคาสิโนบอกว่าถ้าไม่มีคาสิโนบ้านเมืองอยู่ไม่ได้ ไม่มีเงินที่จะมาใช้มาจ่าย เขาอ้างเรื่องนี้ครับ อ้างเรื่องดีลลับอันนี้ อ้างเรื่องดีลลับอันนี้ เนี่ยมันเกี่ยวพันกันหมด
โอ้โฮ โอ้ พี่บุรวี ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ขอพูด สาม คำเองครับ เชี่ย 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 อา ตั้งแบบต้องพูดอย่างนี้เลยค่ะ
มันเป็นเรื่องจริง ครับ คือผมเนี่ยพูดเป็นคนแรกเรื่องไอ้ ไอ้คาสิโนห้าแห่งแห่งละห้าพันล้านเนี่ย แล้วเงินกองอยู่สิงคโปร์ คนที่ออกมาพูดสองสามวันนี้ เป็นสื่อมวลชนอาวุโสที่ชื่อสุที่ชื่อสุทธิชัยหยุ่นกับคุณวีระธีรพัฒน์ ออกมายืนยันเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ผมพูดเป็นคนแรก พูดไปเกือบเดือนแล้ว
ใช่ ใช่ พี่พูดเป็นคนแรกและที่สำคัญก็คือว่า
ซึ่ง
พี่พูดกระทั่งว่า ตัวละครที่สำคัญเกี่ยวกับเงิน ห้าพันล้าน เนี่ย คือกอร์ดอนถัง ซึ่งเป็นกิ๊กกับ
ใช่
จุด ๆ ๆ อยู่
ใช่คือคือเขาก็รู้กันอยู่เขารู้กันอยู่ว่าเป็นเสมือนน้องเขย แล้วก็การเงินการทองที่ใช้ ในการเลือกตั้งที่เขตแปดนครศรีธรรมราชเนี่ย มีคนเขาสงสัยว่าเอามาจากสิงคโปร์หรือเปล่า จนเกิด
อืม
รายการ ชนะการเลือกตั้งทั้งๆที่มันเป็นไปไม่ได้เลย
ถูก
เป็นพรรคที่ประชาชนไม่รู้จัก แล้วอยู่ๆมันก็ชนะการเลือกตั้งไงที่ผมเรียกว่า
ถูก ถูก
ใช้ผีโม่แป้งไง
ใช่
ผีโม่แป้งอันนี้แหละครับ มันคือ รายการเปลี่ยนกระสุนให้เป็นกระแส เมื่อเปลี่ยนกระสุนสำเร็จเฮ้ยกูลองใหม่เว้ยเอาอบตเพราะวันที่สิบเอ็ดนี่เลือกเทศบาลเทศบาลเสร็จเลือกอบตอบตมันใหญ่ และมันเป็นฐานล่างของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยถ้ายึดอบตสำเร็จ ภาคใต้ไม่เหลือแล้วครับ กระเด็นหมด พรรคประชาธิปัตย์พรรค ภูมิใจไทยพรรคอะไรก็กระเด็นหมด แล้วคุมภาคใต้ได้คุมภาคเหนือได้อีสานได้ ลองไปสืบถามที่กกตไปไหนมันทำอะไรเขาไม่ได้ ผมพูดวันนี้สองทุ่มกว่าพี่น้องเขตแปดที่นครศรีธรรมราช พี่น้องก็รู้กันอยู่ว่าจ่ายหัวละ สามพัน บาท สองพัน บาท นี่คือกระสุนครับ แล้วเลือกอบตเนี่ยเขาไม่อั้นกระสุนเขาไม่อั้นเท่าไหร่เท่ากัน นะเพราะความสะใจที่เขาชนะภูมิใจไทยได้ เพราะความสะใจที่เขาชนะในชวนหลีกภัยได้ ตรงนี้แหละครับที่รัฐพันลึกเขาคิดว่าถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ เขายึดบ้านเมืองได้เลย เสียงข้างมากได้เลยเขาจะทำอะไรก็ได้
ถูก
มันเกี่ยวพันกับรัฐพันลึกและเกี่ยวพันกับ ดิวลับลังกาวี นะมันเกี่ยวพันกันหมดแม้กระทั่งเรื่องชั้นสิบสี่ มันเกี่ยวพันกันหมดครับ ซึ่งเขาบอกเขาไม่หนีไง เขาบอกเขาไม่หนีแต่เขาจะคิดทิศทางอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวเราดูกัน ฉะนั้น การที่จะลากรถถังออกมามันไม่มีแล้วเขาก็ต้องสู้แบบนี้ว่าเฮ้ย คือถ้าเขาทำเรื่องนี้สำเร็จเขายุบสภาได้เขาไม่แคร์ เขาไม่แคร์ห้าแห่งคาสิโนสองหมื่นห้าพันล้านแคร์อะไรล่ะ โยนเปรี้ยงเข้าไปสักหมื่นห้าพันล้านจบไหมเอาสองหมื่นล้านเลยจบไหม
จบ
จบไหมประเทศไทย
จบกินทั้งประเทศอะครับ ได้ สสทั้งประเทศ
กินทั้งประเทศ นะแล้วคุณจะไปสู้อะไร แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะแอนแอนแล้วรถถังออกมาแล้วแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้ไม่มีประเทศไหนเขาทำ แต่รัฐพันลึกเนี่ยเขารู้เรื่องนี้ ผมคุยกับผู้กำกับท่านหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อว่าท่านเป็นอะไรเป็นผู้ที่ผมให้ความเคารพนับถือ
ครับ
เขาก็บอกเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เขาคิดได้เมื่อการเลือกตั้งเขตแปดนครศรีธรรมราชผ่านไปแล้ว เขาบอกเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย บ้านเมืองจะไปในทิศทางไหน ถ้าปล่อยให้ยุบสภาอำนาจยุบสภาเป็นของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร เขาจะยุบเมื่อไหร่ก็ได้ นะเขาถือดาบเล่มนี้ไว้ไง
อืม
เขาจึงสร้างเรื่องมาสร้างนิยายมาว่ามีดีลลับกับโดนัลด์ทรัมป์ไง แล้วออกมา ไม่รู้ใครหลอกประชาชนว่าที่คิดภาษีเรานำเข้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะดีลลับอันนี้ไม่มีแล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยใช้ กลุ่มเจ้าพ่อทั้งหลายนี่ละที่ลาสเวกัสที่จะมาลงทุนคาสิโนห้าแห่งเนี่ย เป็นตัวเบิกทางนำทาง ซึ่งจริงๆผมไม่เชื่อหรอก มันเป็นการสร้างละครขึ้นมาหลอกประชาชน เป็นการสร้างละครออกมาหลอกประชาชนครับพี่น้องทั้งหลาย คือออกมาพูดเนี่ยผมผมเข้าใจวันก่อนบอกจะใช้โมเดลสิงคโปร์แล้วคุณรู้ไหมคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณรู้นะโมเดลสิงคโปร์ไหม สิงคโปร์มีคาสิโนกี่แห่งสองแห่ง นะสองแห่งที่เซนโตซา เซนโตซาหนึ่งแห่งแล้วก็ที่ไอ้มารีนาหนึ่งแห่งเซนโตซาเนี่ยมันสร้างติดกับ เอ่อติดกับยูนิเวอร์แซล ผมพาหลานไปไปเที่ยว ยูนิเวอร์แซลเนี่ยเข้าไปดูเถอะครับ มันเจ๊งไปครึ่งหนึ่งแล้ว มันลื้อไปครึ่งหนึ่งแล้วแทบไม่มีอะไรดูเลย แล้วคุณจะเอามาสร้างประเทศไทยแล้วใครจะเข้าไปดูล่ะ มันไม่มีหรอกครับ มันเป็นการแอบแฝงทั้งนั้นคุณบอกมีสนามกีฬามีนู่นมีนี่มีสระน้ำมีโอ้โห แล้วก็มี ไอ้ไอ้บ่อนคาสิโนแค่สิบเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์เนี่ยเขามีบ่อนคาสิโนก็สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
แต่ล่าสุดเนี่ยผมคุยกับพี่สมชายแสวงการบอกว่าคาสิโนที่สิงคโปร์ Entertainment Complex เนี่ยมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แสดงว่าที่นายกพูดมาว่าเหมือนสิงคโปร์เนี่ยคือ
ใช่ผมประมาณการเอาที่เขาบอก สิบเปอร์เซ็นต์ เอาสิบผมก็ให้สิบแต่ที่จริงอย่างท่านดรสมชายพูดนะถูกต้องประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเข้าไปดูมาแล้วทั้งเซนโตซาทั้งไอ้ไอ้ ไอ้มารีน่านี่แหละ แล้วคนไม่คึกคัก แต่ที่คุณอยากจะเปิดนะผมรู้ไม่ได้เปิด inside คุณจะเปิด ไอ้ ไอ้ออนไลน์ ออนไลน์เนี่ยมันฉ้อโกงเขาทั่วโลกนะหลายๆประเทศ สีจิ้นผิงเขาถึงบอกนะถ้าเปิดไอ้นี่ได้ก็ แย่แล้ว แย่แล้ว เป็นสิ้นคิดนะ สิ้นคิด แต่ทำไงอะรับเงินมาแล้วไง มันเป็นเงินแปะเจี๊ยะนะ แปะเจี๊ยะเข้าใจไหมพี่น้องทั้งหลายเข้าใจคำว่าแปะเจี๊ยะไหม เหมือนกับเราฝากลูกเข้าโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนเขาจะเอาค่าแปะเจี๊ยะก็ต้องจ่ายเขาลูกถึงเข้าได้ไอ้นี่เหมือนกันคุณจะมาทำคาสิโนขอแปะเจี๊ยะมาก่อนเว้ย ห้าแห่งแห่งละห้าพันล้านนะเขาก็ไปเรียรายเอามาแล้วก็มากองไว้ที่สิงคโปร์ ไอ้เงินก้อนนี้ใช้อะไรก็ได้ นะอยู่ที่ใครจะสั่ง นะใครจะสั่ง นะ ใครจะมีสิทธิ์สั่ง ถามว่าพี่แป้ง นะ พี่แป้ง พี่ไข่พี่เล็กพี่น้อยสั่งได้ไหม ก็แป้งไหนอะ เหลี่ยมไหนอะ ก็พวกนี้ก็หากินร่วมกัน ฉะนั้นอันนี้เป็นอันตรายต่อประเทศเราอย่างมาก และเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อ ผมพูดตรงๆว่าแหกตาประชาชน คุณแพทองธารไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอะไรเลยครับ บอกว่าคาสิโนที่นั่นมีอยู่นิดเดียวผมไม่ได้ขัดข้องอะไรถึงขนาดนั้นหรอกแต่สิ่งที่ขัดข้องก็คือคาสิโนออนไลน์ที่หลายประเทศเขารับไม่ได้ สิงคโปร์ไม่มีนะคาสิโนออนไลน์ ไม่มีนะครับกัมพูชาเคยมีก็เลิกไปแล้วสีจิ้นผิงเขาจี้ให้เลิกแล้ว มีฟิลิปปินส์อยู่ นะเขาไปได้ฟิลิปปินส์เขาไปได้เพราะเขามีออนไลน์ออนไลน์มันโกงคนได้ไง เพราะว่า มันถ่ายทอดใส่เข้าไปมือถือใช่ไหมคุณเล่นการพนันเงี้ย พอเวลาตัดภาพมามันใช้วิดีโอ ถึงแม้เราจะเล่นถูกดำกระแดงเนี่ยเราเล่นแดงเงี้ย เล่นแดงเราเรารู้อยู่แล้วอ่ะเราเล่นแดงที่จริงเนี่ยเขาจะต้องดูว่าแดงกับดำใครแทงอันไหนมากกว่ากัน ถ้าอันไหนแทงมากมันไม่ออกไปออกอันแทงอันน้อยมันก็เอากำไรตัวนี้คือหลอกเขาไง นะแล้วก็เอาวิดีโอเนี่ยมาออกเลย มาออกเป็นเฮ้ยมันออกดำนะอะไรบัคลงบัคล่าอะไรเนี่ยนะอันนี้ก็โกงเขาทั้งนั้นฉะนั้นเงินพวกนี้มันเป็นเงินที่จะมา ยึดประเทศไทยได้ โดยผ่านการเลือกตั้งที่เปลี่ยนกระแส เปลี่ยนกระสุนให้เป็นกระแส เมื่อเอากระสุนสาดไปกระแสมันก็โอ้โห คึกคักไปทั่วบ้านทั่วเมืองเฮ้ย เงิน สองพัน สามพัน ต่อคนนะมันเข้าใครออกใคร บ้านหนึ่งมีแปดคนเนี่ยแปดสามยี่สิบสี่ถ้าจ่าย สามพัน ก็สองหมื่น สองหมื่นสี่ ใช่ไหม
ใช่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่บุรวี ยิ่งตอนนี้เนี่ยรัฐบาลไม่ดูแลราคาพืชผลเลย เพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยก็เดือดร้อน ไม่มีเงิน ไม่มีเงินอะไรต่างๆนานา พอเลือกตั้งได้เงินมา สองพัน สามพัน เขาก็ต้องเอาก่อน นี่ไงฮะ
นี่ไง
มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาจะได้กำไรได้เห็นเห็นนะครับพี่
คุณปล่อยให้พี่น้องประชาชนทุกข์ยากอะไรอย่างไง ล่าสุดวันนี้มันสำปะหลังเหลือเหลือเก้าสิบสตางค์ เก้าสิบสตางค์ตันละเก้าร้อย เขาลงทุนเนี่ยนะตันหนึ่งอะลงทุนประมาณ อ่ะประมาณ สามสี่พัน บาทนะต่อตันนะ แต่ขายได้เก้าร้อยขายได้พันเดียวอย่างเงี้ย ไหนจะข้าวไหนจะมันสำปะหลัง นะไหนจะอ้อย พืชเกษตรเจ๊งบงหมดไม่ได้มาใส่ใจเรื่องนี้เอาแต่เรื่องการพนันอย่างเดียว
ล่าสุดยังมีอีกนะฮะพี่บุรวี ล่าสุดยังมีเรื่องแตงโม แล้วก็ยังมีเรื่องมะม่วงอีก
อันตรายมากครับอันตรายมาก ฉะนั้นรัฐพันลึก หรือผู้กำกับเขาบอกว่า นี่เป็นการคุยกันลับๆนะ แล้วก็ คงจะรู้ถึงหูแล้ว ว่า จะต้องเอาสองพ่อลูกเข้าคุกก่อน วิธีการเข้าคุกเนี่ยมันมีหลายวิธี มันมีหลายวิธีครับ วิธีของคุณทักษิณถ้าไม่หนีก็เจออย่างที่ว่าและเขาไม่ให้หนีด้วยทั้งพ่อทั้งลูก เขาไม่ปล่อยด้วย ถามว่ามันง่ายไหม โอ้โหไม่นานแล้วครับ จำวันที่ยี่สิบห้าได้ไหมเมษายนที่สำนักงานปปช สนามบินน้ำคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ดรสมชายแสวงการ ดรเจตโทนวนิก คุณนิติธรล้ำเหลือ ไปยื่นกับปปช ว่ารัฐบาลทำผิดฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ บัญญัติว่าการพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยเขาห้ามไม่ให้ตัดงบประมาณเกี่ยวกับเงินกู้ คุณโยกงบประมาณที่จะต้องไปจ่ายหนี้ให้กับธนาคารหรือผู้เจ้าหนี้เนี่ยแบงก์เนี่ยหรือเงินกู้เนี่ย ประมาณสี่แห่ง ประมาณสี่แห่งคุณคุณโยกออกมาอยู่งบกลาง แล้วเอาเงินที่โยกออกมาเนี่ย สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทรู้สึกจะเป็นประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท บวกกับอีกหนึ่ง หนึ่งจุดสามพันล้านบาท โยกมาใส่งบกลางแล้วเอาไอ้เงินพวกนี้ไปแจกประชาชนคนละหมื่นละหมื่นละหมื่น นี่คือความผิดครับ และกฎหมายของปปชเนี่ย เขาให้รับเรื่องไว้และพิจารณาโดยพลัน ก็คือต้องต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะต้องดำเนินการภายในสิบห้าวัน เรื่องนี้นำไปสู่การยึดทรัพย์อายัดทรัพย์หยุดปฏิบัติหน้าที่ตัดสิทธิ์ทางการเมือง นี่คือช่องทางแรกช่องทางที่สองยื่นไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมือง ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นปฏิบัติหน้าที่ จำคุกสิบปีนะไม่เกินสิบปี เรื่องนี้จะไปเร็ว ไปเร็วอย่างที่เราไม่เคยคาดคิด ฉะนั้นเตรียมใจเตรียมตัวไว้เถอะ เจอแน่ ไม่มีปัญหาหรอกครับ ฉะนั้นบ้านเมืองในเวลานี้ก็อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่ารัฐบาลเนี่ย ทำเลอะเทอะไปหมด นะสัญชาติ ที่แจกไปแล้วเนี่ย ห้าแสนคนนะ แล้วยังจะแจกอีกแจกแล้วเนี่ยห้าแสนคนผมมั่นใจว่าอย่างนั้นฉะนั้น ท่านอาจจะได้รับรู้อะไรต่างๆนานามากมาย กับผืนแผ่นดินไทยที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีที่ระยองผมได้รับจดหมายนี่ทุกวันนะนี่ก็มาจากปราจีน นะตลาดสามศูนย์สี่ซึ่งเต็มไปด้วยคนจีนเต็มไปหมด ขากถุยเต็มไปหมดคนจีนมากกว่าคนไทย เขาถึงเรียกว่าเป็นไทยกัว นะ มณฑลปราจีนบุรี ผู้ว่าถึงเอามาเป็น ที่ปรึกษาไงปลดไปแล้วแต่ก็ยังอ้างได้ว่าเป็นอดีตที่ปรึกษาผู้ว่าไง เขาบอกยิ่งกว่าระยองอีกนะ ระยองผมกลับบ้านเอาไปปลวกแดงไปดูวังจันทร์ไปโอ้โหตึก ตึกเป็นสิบสิบชั้นนะเรียงกันมา แล้วคนงานคนงานจาก เมืองจีนทั้งนั้น เมืองจีนทั้งนั้นเป็นหลายหมื่นเป็นแสนละมั้ง คนงานไทยปลดออกหมดคนพม่าปลดออกหมดให้กลับไปบ้าน นี่คือการบริหารงานราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดนี้มันอยู่ยังไง ความมั่นคงแนวชายแดนอยู่ยังไง เอาคาสิโนเข้ามาทำยังไง แล้วถ้า คุณทำสำเร็จ โดยพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ผ่านสภาแล้วเนี่ย แน่นอนเขาจะไปสู่การยุบสภาเขาก็ได้เปรียบกว่า อย่าไปคิดนะว่าพรรคเพื่อไทยจะเสียเปรียบ ชื่อเสียงเสียหายมากมายก่ายกองเขาไม่สนใจหรอก เขาไม่สนใจเรื่องชื่อเสียงเขามีบ้านใหญ่รออยู่ นะใช้กระสุนทั้งนั้นมีบ้านใหญ่ใช้กระสุนทั้งนั้นรออยู่ครับ นะเปลี่ยนกระสุนให้เป็นกระแสชนะมาแล้วไง ใครกล้าเถียงผมบ้าง ไม่มีใครรู้จักแต่ใจเรียกว่าใช้กระสุนเป็นกระแสใช้ผีไปโม่แป้งก็ชนะมาแล้ว แต่เคสต่อไปจะทำกับอบตไง หลังจากเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีสภาเทศบาลแล้วก็ไปถึงอบตทั้งทั้งทั้งประเทศ ถ้าทำสำเร็จตัวนี้นะครับ คุณอย่าไปสู้เขาเลย เงินก็ไม่ใช่เงินเขาอะ เงินเก็บจากบ่อนทั้งนั้น นะที่เป็นค่าแป๊ะเจี๊ยมาก่อน ถ้าเขาทำไม่สำเร็จก็เขาเขาเขา เขาเคยคืนเงินใครมั้งนะ เขาไม่คืนหรอก ค่าภาษีก็ยังไม่จ่ายเลยภาษีดาวเทียมจ่ายยังอ่ะ ให้พม่ากู้เงินไปสี่พันล้านอ่ะ เสร็จแล้วเอามาซื้อของชิ้นท็อป นะ เงินหลวงซื้อของกู ให้คิดบ้างสิครับ
แม่พี่บุรวีพูดแล้วก็แบบว่าเงินค่าตง สองหมื่นห้าพัน ล้าน ถ้า คาสิโนดันไม่สำเร็จ คนที่รับเงินไม่คืน
เขาเคยคืนเงินใครอ่ะเอางี้
อ่า โอ้ สนุก
เขาเคยคืนเงินใคร อืม ภาษีเคยเสียตรงไหนบ้างอ่ะเอาเงินรัฐไปผลาญไปให้พม่าอ่ะ ที่ให้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเอาไปมันก็ต้องมาซื้ออุปกรณ์โทรคมนาคมของชินคอร์ปบริษัทกู แล้วใครว่าอะไรนะ ไปหาเสียงก็บอกโอ้ผมโดนซัดหลายเรื่องเลย แต่กราบบังคมทูลขอพระราชทาน อภัยโทษลดโทษ กลับไปสารภาพว่าผมเนี่ย ฉ้อโกงทุจริตบ้านเมือง แต่ไปพูดบนเวทีพูดอีกอย่างหนึ่ง เฮ้ย แล้วผู้พิพากษาศาลเขาจะมีความรู้สึกไง ว่าผมโดนสาดหมดเลย แสดงว่า ผู้พิพากษาคตสอะไรที่คุณทำผิดไปไปสาดโคลนสาดอะไรให้คุณเหรอ พี่น้องทั้งหลายก็เชื่อเขาสิว่า เขาไม่โกงแม้แต่บาทเดียว นะ สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาออกในสื่อโซเชียลเยอะแยะหมดอุ้ยเขาไม่โกงหรอกค่ะเขาโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้ นะบางคนก็บอก ไม่เป็นไรหรอกโกงไปเถอะเอามาแบ่งประชาชนบ้าง วาทกรรมอันนี้มันเกิดในสมัยนี้ หลังจากทักษิณกลับมา มันไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้มันเกิดขึ้นหลังจากทักษิณกลับมา นี่บ้านเมืองจะเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นดีแล้วครับที่เรามีรัฐพันลึกเรามีผู้กำกับเรามีคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย นะแต่จะสู้เขาได้หรือไม่อะไรยังไงนี่เขาพยายามจะสร้างข่าวอะไรต่างๆนานามากมายเพื่อจะ ดึงประชาชนให้มาอยู่กับเขาไง โดยใช้กระสุนสร้างกระแส เขาทำสำเร็จมาแล้วนะอย่างที่บอกให้ฟังนะคือเขตแปดนครศรีธรรมราช
หนึ่งนาทีสุดท้ายให้พี่บุรวีสรุปเลยครับ
ผมมั่นใจครับว่าเขาหนีไม่ได้ ผมมั่นใจ นะเพราะเขาไม่ให้หนีหนีไปจะยุ่ง เพราะออกไปโพธนานอกประเทศจะทำให้เราเสียหาย เพราะว่าตัวพ่อเนี่ยเขาก็รู้จักผู้นำในหลายประเทศ แล้วเขาเข้ามาคราวนี้ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้เลย นะ แล้วกลับมาคราวนี้ สร้างแต่ศัตรูไม่ได้มีความสามัคคีเลยไม่ได้มาแก้ไขแก้แค้นอย่างเดียว ฉะนั้นผมมั่นใจว่าทั้งสองพ่อลูก ไม่มีโอกาสได้หนีหรอก นะ แต่ก็แล้วแต่เพราะเขาเป็นรัฐบาลไงเขาจะเล็ดลอดลงรูไหนถ้ำไหนนั่นอีกเรื่องนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาติดกับดักแล้วที่ไม่อยากให้หนี เขาไม่ต้องการให้หนีไง ให้รับโทษจำคุกหลายๆคดีที่เกิดขึ้นเมื่อตอนรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สนามกอล์ฟอันพายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมที่เขาใหญ่ที่บุกรุกต้นน้ำลำธารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตั๋ว พี เอ็น และสุดท้ายคือเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้ โยกงบไปสู่งบกลางและเอาไปแจกคนละหมื่น และอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะกู้ห้าแสนล้าน บ้านเมืองชิบหายครับ บ้านเมืองชิบหายถ้ากู้มาได้ ได้ข่าวว่าธนาคาร เอ ดี บี พัฒนาเอเชียเขาไม่ให้กู้ นะจะไปเอาที่ไหนก็ไม่รู้อะ แต่เขาจะกู้ให้ได้ ฉะนั้น มันต้องเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แน่นอนไอ้งบไอ้ไอ้ไอ้การกู้เงินคราวนี้
กำลังจะกู้ อืม
ใช่ เดือดร้อนกันทั่วหมด ฉะนั้นสรุปได้ดังนี้ครับว่า คำสั่งลักคำสั่งลับนี่มีจริง มีจริงเขาต้องการให้คนที่ทำชั่ว ให้คนที่ไม่ได้รักชาติรักเมืองด้วยจริงความจริงใจ รักแต่ปากไง เมื่อรักแต่ปากไม่ได้จริงใจต่อพี่น้องประชาชนต่อบ้านเมืองไม่จริงใจในการพัฒนาบ้านเมืองจนปล่อยให้ต่างด้าวเต็มไปหมด ห้าแสนคนให้สัญชาติแล้วยิ่งจะมีอีกแล้วเราจะอยู่กันยังไง เขาไม่อยากเอารถถังเอาอะไรมาออกมาหรอกครับ ไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดกับคุณนั่นก็คือนี่สงคราม นะหรือตุลาการพิวัตรซึ่งกำลังจะเกิดเร็วที่สุดในเร็วๆวันนี้ติดตามดูกันครับพี่น้องทั้งหลายครับ
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุรวี ยมจินดานะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ก็อยากให้คนที่รักและก็ศรัทธาคุณทักษิณดูรายการเราแล้วก็พิจารณานะครับว่าสิ่งที่รายการนำเสนอนั้นเป็นการอคติกับคุณทักษิณหรือเปล่า หรือนี่คือความจริงที่คุณปิดตาอยู่ พยายามปิดตาอยู่ เปิดตานะครับ แล้วก็ ฟังให้มันเยอะๆ แล้วก็คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะนะครับ การที่เรารักนักการเมืองที่เลว เท่ากับคุณกำลังสร้างบาปให้กับประเทศชาติ แค่นี้นะครับที่อยากฝากเอาไว้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า